สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชม ชวนชมรถสวยคัดสภาพมือเดียวป้ายแดงมาฝากนะครับ ใครที่กำลังหารถไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้น่าสนใจครับ เป็นมือเดียวป้ายแดง เป็นตัว ห้า ประตูของแจ๊สนะครับ หนึ่งจุดห้า ออโต้ ปี สองพันสี่ นะครับ สภาพสวยๆนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบเกียร์ เจ็ด Speed นะครับ ลองเช็คลองชมดูก่อนได้ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับระดับอุณหภูมิและลำโพงได้ครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ ไม่มีจมน้ำ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ใช้งานไปแล้วโดยประมาณ สองแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงตั้งแต่ปี สองพันสี่ นะครับ สภาพโดยรวมใช้งานได้เลยครับ ขับไกลได้ ความร้อนไม่มี ความดันไม่ขึ้นนะครับ เอาไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ อยู่ที่แถวทวีวัฒนานะครับ คลองทวีวัฒนา ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับ ตัวนี้เช็คให้ทุกระบบแล้วครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย สวยสมบูรณ์เดิมบาง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์เช็คทุกระบบแล้ว ยางยังใช้งานได้อีกนานครับ ปี สองพันยี่สิบ นี่คือล้อเดิมมาจากโรงงานเลยครับ มาพร้อมชุดแต่งนะครับ แบบนี้เลยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สวยถูกใจสมาชิกโทรเจรจาสอบถามต่อรองราคานะครับ แจ้งมาช่อง YouTube ขอส่วนลดกับคนขายได้เลยครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าชอบและพร้อมจบอยากได้ไปใช้งานนะครับ จะส่งได้ให้ถึงที่หน้าบ้านเลยครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ ท่านรอทดลองขับอยู่ที่หน้าบ้านเลยครับ ตัวนี้เป็นทรงนิยมเลยครับของแจ๊สนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถแนวนี้ก็ใช้งานง่ายครับ เป็น หนึ่งจุดห้า ออโต้ประหยัดน้ำมันนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ ด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ก็ปรับระดับอุณหภูมิกับลำโพงได้นะครับ สวยสมบูรณ์หาไว้ใช้งานโทรเจรจาสอบถามดูก่อนนะครับ เอาไปใช้งานกันได้อย่างสบายใจนะครับ เป็นรถมือเดียวครับ ก็พอจะไว้ใจได้ครับ ใครที่สนใจอยากได้จริง ถ้าไม่มั่นใจก็พาเพื่อนพาช่างไปช่วยเช็คนะครับ หรือจะพาไปเช็คที่ศูนย์ก็ได้ครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ คันนี้ขายสดครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ภายในก็กว้างขวางพอประมาณนะครับ เป็นรถขนาดกระทัดรัดใช้งานคล่องตัวนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ ฝากให้สมาชิกได้เลือกได้ชมครับ มีรถมาลงเยอะสมาชิกก็เลือกที่ชอบจัดที่ใช่นะครับ สำหรับคันนี้ก็ได้สภาพครับ ได้มือเดียวป้ายแดง ใครที่สนใจนะครับ ไม่มั่นใจลองเข้าไปศึกษาหาข้อมูลก่อนก็ได้ครับ ในแจ๊สขับ ในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ ก็จะได้เรื่องราวการซ่อมบำรุง การดูแลอะไรที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง จะได้เตรียมความพร้อมไว้ครับ คันนี้กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ ใช้งานกันได้สบายใจ ก็ก็สะดวกด้วยครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ